ข่าวค่ำแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ 22 มิถุนายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ เย็นนี้ขอเสนอเอาเรื่องง่ายผีไม่ง่ายนะในการคว้าตัวดิซาซี่มีปืนและก็สิงจ้องจะเสียบอยู่ในเวลานี้โดยทางแมนเชสเตอร์นั้นอาจจะต้องเจองานหนักในการล่าตัวอักเซลดิซาซี่กองหลังโมนาโกเพราะมีการรายงานนักเตะได้รับความสนใจจากทางอาร์เซนอลและก็เชลซีในครั้งนี้โดยก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวผ่านทางบริกิฟระบุเลยนะว่าดิซาซีวัย 25 ปีนะฮะเตรียมจะย้ายจากทางโมนาโกในตลาดหน้าร้อนนี้โดยนักเตะต้องการจะยกระดับเส้นทางอาชีพและก็เล็งย้ายไปร่วมงานสโมสรที่ใหญ่กว่าเดิมหนึ่งในนั้นก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ให้ความสนใจในแนวรับทีมชาติฝรั่งเศสแต่ล่าสุดนั้น RM แซได้เปิดเผยว่าปีศาจแดงคงเจอการแข่งขันจากทางอาร์เซนอลและก็เชลซีซึ่งจับตามองดีซาซีอยู่เช่นเดียวกันโดยแม้ว่าทางเอริกเชนฮากกุนซือผีแดงนั้นเตรียมดำเนินการเจรจากับนักเตะเพื่อเสนอแผนงานโดยตรงกระนั้นการหารืออาจจะไม่ราบรื่นเพราะว่าปืนใหญ่กับสิงครามเชลซีมีแผนที่จะเสนอให้นักเตะเหมือนกันในครั้งนี้ โดยการแข่งขันจึงน่าจะดุเดือดขึ้นมาทันทีแต่ทีมที่ได้เปรียบคงจะดีไม่พ้นโมนาโกซึ่งสามารถเรียกราคาตามที่ต้องการได้โดยก่อนหน้านี้มีการรายงานข่าวจากทีมดังจากลีกเอิงฝรั่งเศสอยากได้ประมาณ 50 ล้านยูโรเป็นอย่างน้อยส่วนผลงานในช่วงซีซั่นล่าสุดของดิซาซีลงสนามทั้งหมด 49 เกมจากทุกรายการทำได้ 6 ประตูกับอีก 4 แอสซิสต์ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวจอมากันครับ เอาเรื่องยังไงราบิโอต์ยันไม่ต่อจูเว่เลือกบ้านใหม่ผีหรือนิวคาสเซิลนะโดยทางอาเดียงราบิโอตนะฮะกองกลางที่กำลังจะหมดสัญญาจากทางจูเวนตุสแสดงความชัดเจนแล้วว่าออกมาหาความท้าทายใหม่อย่างพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยมีทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็นิวคาสเซิลเป็นทางเลือกในครั้งนี้ โดยการรายงานจากทางฟุชแมคคาโตว่าแข้งวัย 18 ปีรายนี้ยังถูกตื้อจากทางเบียงโคเนรี่เสนอสัญญาใหม่ให้พิจารณากันอีกครั้งส่งท้ายอย่างไรก็ตามกองกลางเฟรนช์แมนเนี่ยไม่ตอบสนองแล้วมองหาการย้ายทีมไปสัมผัสบรรยากาศใหม่ๆยิ่งกับค่ายที่ผ่านมาผ่านนักเตะแชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มซีซั่นหน้าแห่งลูกหนังเมืองผู้ดีโดยชื่อของอาร์เซนอลก็ไม่ใช่ปลายทางเนื่องจากทางยุทธศาสตร์ทีมปืนใหญ่โฟกัสนักเตะอายุต่ำกว่า 25 ปีความเป็นไปได้มากที่สุดจึงอยู่ที่ปีศาจแดงซึ่งโควต้ากองกลางว่างลงทันทีหลังจากทางมาเซล ซาวิเซอร์หมดสัญญายืมตัวจากทางไบเยิร์นมิวนิกในครั้งนี้ ซึ่งอันนี้บอกได้เลยว่าปรองลงมาก็คือสาริกาดงซึ่งอยากจะได้มิดฟิลด์นะฮะประสบการณ์นานาชาติเข้ามาช่วยประคองเตะกรุ๊ปสเตจแชมเปี้ยนลีกประสานกับทางบรูโน่ กิมาไรซึ่งการรายงานของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นก็ไม่ได้ตัดโอกาสเช่นเดียวกันเพราะกำลังมองหาตัวแทนของอีคายกูโดกันเพียงแต่ว่าโอกาส return ของบราบิโอตอดีตเด็กฝึกหัดเรือใบสีฟ้าน้อยหน่อยเนื่องจากทีมกำลังล่าตัวมาชิโอโควาซิสของเชลซีอยู่ในเวลานี้นะ ผมเป็นได้ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับผียุเคนทางเดียวร่วมงานคือขึ้นบัญชีย้ายพ้นไก่เท่านั้นนะ โดยงานนี้นะผมทางสโมสรแมนยูแนะนำให้ทางแฮร์รี่เคน กองหน้าตัวเป้าหมายเลขหนึ่งที่ให้ขึ้นบัญชีย้ายทีมออกจากทางท็อตแนมฮอตสเปอร์บีบต้นสังกัดยอมขายราคาย่อมเยาสู่โอลด์แทฟฟอร์ดดีกว่าไหมซึ่งการรายงานจากทางซันสปอร์ตบอกว่าต้องการจะให้เคนเป็นผู้แสดงความปรารถนา อยากจะออกจากเล้าไก่ต่อให้ทางท็อตแนมฮอตสเปอร์จุดยืนแข่งขันไม่ต้องการจะขายก็ตามทีโดยปีศาจแดงต้องการตัวกัปตันทีมชาติอังกฤษมาผลิตประตูตามแผนงานผู้จัดการทีมเอริกเชนฮากซึ่งคะเนกันว่าราคานั้นไม่ควรจะแพงเกิน 80 ล้านปอนด์ในเมื่อสัญญากำลังจะเข้าสู่ปีสุดท้ายแต่ราคาเปิดจากทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ระดับ 100 ล้านปอนด์เลยนะ โดยเคนเองนั้นก็เกือบได้ย้ายไปร่วมงานแมนเชสเตอร์ซิตี้เมื่อ 2 ปีก่อน แต่ท้ายที่สุดแล้วดีลในการซื้อขายก็ไม่ได้เกิดขึ้นจริง ภาพรวมผลงานนักเตะ 280 ประตู จากการเล่นทั้งหมด 435 เกม แก่ทางท็อตแนมฮอตสเปอร์สำหรับทาง choice อื่นๆที่ทางแมนยูเล็งก็คือรามุสฮอยรุนก่อนหน้าอาตาลันตาเสนอราคา 86 ล้านปอนด์ซึ่งนักเตะนั้นใช้เอเจนต์เจ้าเดียวกับทางผู้จัดการทีมเชนฮากส่วนอีกรายเป็นร็อกดานโกโรมูอานีจากทางไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตก็ต้องแข่งกับทางบาเยิร์นมิวนิกที่สนนักเตะด้วยเช่นเดียวกันในเวลานี้นะผมเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันอีกครับ น่าน้อยใจเหลือเกินนะฮะ เมื่อเปิดโผโหวตแฟนแมนยูอยากจะรั้งและก็โละใคร โดยงานนี้เปิดผลโหวตแฟนแมนยูอยากจะให้เก็บและก็ปล่อยนักเตะคนไหนมากที่สุดซึ่งบอกได้เลยว่ากาเซมิโร่เนี่ยรั้งเบอร์หนึ่งขวัญใจกองเชียร์ขณะที่แฮร์รี่แม็กไกวร์รั้งท้ายในการย้ายออกไปซึ่งแมนเชสเตอร์วินนิ่งนิวสื่ออังกฤษจัดทำแบบสำรวจแฟนบอลแมนยูว่าอยากจะรั้งนักเตะคนไหนให้อยู่กับทีมในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดมากที่สุดก่อนที่จะเปิดฉากฤดูกาล 2023 โดยผลออกมาว่ากาเซมิโร่กองกลางทีมชาติบราซิลมาเป็นอันดับที่ 1 โดยกาเซมิโร่นั้นได้คะแนนโหวตควรจะอยู่ต่อถึง 98.1% ขณะที่อาริอันโด การานาโชเปีกดาวรุ่งชาวอาร์เจนตินตามมาเป็นอันดับ 2 ที่เสียงโหวต 97.8% ในขณะนี้ โดย7นักเตะแมนยูที่แฟนบอลต้องการจะให้รั้งตัวมากที่สุดนั้นอันดับ 1 ก็จะเป็นกาเซมิโร่ 98.1 อันดับ 2 เป็นอาริอันโด การ์นาโช 97.8% อันดับ 3 เป็นราฟาเอล วาราน 97.4% อันดับ 4 เป็นรุกชอ 97% อันดับ 5 เป็นมาคัส แรชฟอร์ด 96.5% อันดับที่ 6 เป็นบรูโน่ ฟอนเดส 96.1% อันดับที่ 7 เป็นริซันโด มาร์ติเนส 96.1% ส่วนนักเตะที่สาวกทางเรดเดวิลต้องการจะให้เก็บเอาไว้อยู่กับทีมน้อยที่สุดก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์ปราการหลังกัปตันทีมที่แฟนบอลอยากจะให้เก็บเอาไว้แค่ 10.4% เท่านั้น โดย7นักเตะแมนยูที่แฟนบอลอยากจะให้เก็บเอาไว้น้อยที่สุดนะฮะก็คือ 1. แฮร์รี่แม็กไกวร์ 10.4% 2. อเล็กเชลเรส 12.2% 3. เอริกบายี่ 13.5% 4. ดอนนี่ฟันเดอร์วิก 17.2% อันดับ 5 เป็นอองโตนี่มาซิยาน 18.1% อันดับ 6 เป็นแบรนดอนวินเรียน 19.0% อันดับ 7 เป็นแอนโทนีเอรันกา 22.9% ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับ โดยเมอร์ฟี่เชียร์ไรท์บีบค้อนอีกทางเพื่อจะโยกไปปืนสมใจอยากนะ โดยการที่ทางแดนนี่เมอร์ฟี่นักวิเคราะห์ทอล์กสปอร์ตมองว่าเดแคนไรท์กองกลางเวสต์แฮมต้องช่วยกดดันต้นสังกัดอีกหนทางหนึ่งหากต้องการจะย้ายไปที่อาร์เซนอลเพราะก็ตอบแทนบุญคุณอู่ข้าวอู่น้ำจนหมดควรจะปล่อยเด็กบ้างตามทางของเขาซึ่งปืนใหญ่อาร์เซนอลยื่นซื้อดีแคนไรท์ไป2หนถูกปฏิเสธหมดเลยตัวเลขล่าสุดอยู่ที่90ล้านปอนด์แต่ทางขุนค้อนอยากได้ไปในราคาไม่ต่ำกว่า100ล้านปอนด์ในครั้งนี้ โดยเหตุนี้เองอดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษจึงแนะให้แข้งไว้สาวเวลานี้ช่วยกดดันเวสต์แฮมอีกแรงหนึ่งได้ไหมเมื่อช่วงคว้าแชมป์ยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกไปแล้วซึ่งณจุดนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังไม่ได้มาเอี่ยวด้วยดังนั้นอาร์เซนอลไม่ต้องเร่งมากเมอร์ฟี่ได้แสดงความคิดเห็นมันก็ได้เวลาที่ทางดีแคนไรท์ต้องตัดสินใจจะเอายังไงว่านั่นหมายความว่าเขาต้องรวบรวมความกล้าเขี่ยเริ่มเกมวิ่งเต้นในการย้ายออกหากจำเป็นต้องทำคุณต้องศึกษาตัวอย่างจากทางแคร็กบาเรมี่โชอี้เบรตันต้องแคร์ตัวเองสักทีได้ไหมโอกาสแบบนี้จะผ่านเข้ามาในอาชีพสักครั้งหนึ่งก็แค่เดินตามทางมันไปเท่านั้นก็พอแล้วโดยการเปรียบเทียบเบรามี่เพราะว่าครั้งหนึ่งอดีตกองหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ดิ้นขอย้ายออกจากทีมไปเพื่อไปร่วมงานคาร์ดิฟซิตี้ทีมบ้านเกิดของตนเองในครั้งนั้นนะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรเรามาดูข่าวต่อมากันครับเอาได้ไงผีหงายหลังราคาเปิดโอซิเมนสุดโหด180ล้านยูโรเลยนะโดยสโมสรแมนยูซึ่งจับจ้องสถานการณ์ของวิกเตอร์โอซิเมนก่อนหน้านาโปลีมาล่าตาข่ายยังโอลด์แทรฟฟอร์ดซัมเมอร์นี้ถึงกับต้องผงะเมื่อทราบว่าราคาเปิดก่อนต่อรองแพงถึง180ล้านยูโรหรือราว155ล้านปอนด์โดยการรายงานจากทางเลอปาริเซียบอกว่าแมนยูนั้นอยากได้หอกสไตล์เบอร์ 9 คนใหม่แทนอองโตนี่โมซิยานที่ขาดความสม่ำเสมอทั้งผลงานและก็สภาพร่างกายโดยที่ผ่านมาช็อตฟริสดาวยิงหลายคนนอกจากทางโอซิเมนก็ได้แก่แฮร์รี่เคนจากสเปอร์รัสมุสฮอยรุนจากทางอาตาลันตาหรือร็อกดาวโกโรโมอานีจากทางไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตซึ่งแต่ละรายนั้นก็อุปสรรคต่างกันไป อย่างไรกรณีของหอกไนจีเรียนั้นราคาสุดเฟ้อเพราะพึ่งพาเนเปิลคว้าสกูเดโต้พร้อมตำแหน่งดาวซัลโวเซเรียอาอิตาลีในครั้งนี้ในความต้องการบนตลาดก็เป็นอีกปัจจัยเพราะว่าคู่แข่งปีศาจแดงคือปารีสแซงต์แชร์กแมงมหาอำนาจลีกเอิงฝรั่งเศสทางนี้ตัวเลข180ล้านยูโรไม่มีทางที่ทางปีศาจแดงยุคเจ้าของทีมตระกูลเกลเซอร์จะยอมจ่ายแลกผู้เล่นคนเดียวความเป็นไปได้หากจะเกิดก็ต้องมีการเช็คโอเวอร์สู้กลุ่มทุนเศรษฐีกาตาร์ซะก่อนในครั้งนี้นะ นะผมเป็นว่างานนี้อยู่ๆนะฮะราคาพุ่งไปขนาดนั้นใครมันจะไหววะเนี่ยและนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ